บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณฮะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี
อืม โอ้หากล้องก่อนหากล้อง
มาถึงวินาทีสำคัญนะครับผม
สำคัญสำคัญ
เออสำคัญเอาสำคัญเอา เอาปลาเยอะออกนะครับผม
อืม
วันนี้ในไม่มาปลาได้เยอะครับผม
มาอยู่
ในฉายาเหรอ
ไอ้ยาปลาสวดรวดเลย
เออ
โอ้ เอฟซี
ฮะ ครับ
มีเงินกันนะพี่น้อง
นี่ครับ เอฟ ซี เราเอาปลาออกครับผมเดี๋ยวเราก็จะแบ่งปลากันเช่นเคยนะครับผม ขอกินครับขอกินหาแบบบ้านๆครับ เอฟ ซี เป็นอ่ะการหาอยู่หากินแบบ คือถ้าไม่ได้ปลาก็ไม่แปลกใจเพราะผมเพราะเราไม่ได้ให้หัวหารมัน เราไม่ได้เลี้ยงมัน <laughs> เห็นไหม เนี่ย ปลาธรรมชาตินะครับผมเนื้ออร่อยเนื้อหวานนะครับผมดี ไฮไลท์นะครับไฮไลท์นะครับผม
ไฮไลท์
เช้านี้ที่ มือพินเกเดินผ่านทำเอสเอ็มอินเลย
อืม
ถ่ายเลย โอ้ยนี่ดูครับผม
อืม
น้ำปลาเริ่มเหม็นเลยดูเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นสองเซนครึ่งครับผมปลา ได้เพราะได้สองโลกว่านี่ มีสองกับสามนี่
ผมว่าคนละโลได้อยู่
ฮะได้อยู่ได้โล
ตัวละกิโล
ได้แล้วคนโลเนี่ยก็ได้ มันใจ
มันก็พอกินอยู่เนาะปลาเนี่ยเราก็พอหาอยู่หากินได้อยู่
โอ้ย ได้ก็พอ
สบาย
นี่บาทเราเนาะมันมีความสุขเลยมันหาก็ เคลื่อนไปลุกน้ำไปอาบน้ำอาบท่าไป
โดยเฉพาะช่วงสองสามวันนี้ความสุขเยอะนะพี่บ่าว
ใช่ ปลาปลาเยอะ
อืม
นี่กินเนี่ยวันนี้ไป
ความสุขพี่บ่าวเยอะ
โอ้โห เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับ
อึ้งตาค้าง
ก็เดี๋ยวชมใกล้ๆก่อนครับ เอฟ ซี นี่ครับผมโอ้โหนะครับ ดูปลาไซส์ใหญ่ครับผมสวยงามนะ เอฟ ซี นะดู ครับนี่ก็เป็นไซส์เล็กหน่อยครับสองเซนครึ่งนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ สี่เซนครึ่งนะครับผมก็ตามไซส์ไป แต่ก็เดี๋ยวว่าครับปลาเล็กแล้วบ่อห้วยผมเนี่ยปลาเล็กเยอะเนาะ
เพราะว่าใส่ตรงไหนก็ได้ไอ้มองเล็กนี่
เออ จะเยอะ ครับมาครับเอาออกครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวผมไปเอาขากล้องก่อนนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอมาครับพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
มาบุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพหน้าปกตรงนี้สามคนเลย
จบจบจบ ไอ้ยาสวยเอาไปเลย
มาแล้วคนละมุมเลยดีไหม
คนละมุมเลยเหรอ
ไปเลย
เออมา
มานี่ผม
นี่นี่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่ผมว่ามันน่าจะดีดีเลยเนาะ
เออ
ช่วยเลย
มา
ไอ้ยา กูได้มากเลย ดูนะ เอฟ ซี
มา ดูมามามาเลย
ดูดูโชว์ปลาโชว์ปลา
โอ้มามามาตอมเลย
อืมเอฟซีทุกท่านแค่
หนึ่งสองสาม
ไปพอ
พอ
ดูปลายมันนอกก่อน
มามามาให้พี เรามาทำการ
ปลดปลา
ปลดปลากันพี่น้องนะครับ
เอามุมไหนดีเรา
รู้สึกว่า
ในวันนี้มาแล้ว
ได้ได้
วันเริ่มมาแล้วเนาะ
ปลาเต็มพื้นเลยเนาะ
เออมันสามตัวพอดีเลยเนาะ
เออ
ไอ้ยะ อ่ะเราคนละตัวเลยดีไหม
เฮ้ย
คนละมองเลย
อืมอืม
เดี๋ยวเอาอยู่ไว้ลุมกัน
<laughs> ลุมกันดีกว่า
รวมกันดีกว่าเนาะ
อันนั้นได้อยู่
ได้อยู่แยกกันเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืน
เนี่ยได้มันจะชนกัน
เราต้องให้ที่ยืน
อืมเราต้องให้มีต่อสังคมแล้ว
พี่น้องนะครับเอฟซีเนาะ
อย่าอึดอัดเกินไปเนาะ
อืมใช่
สองพอเนาะผมมาตรงนี้ดีกว่า
อีอีอีมาเป็นแถวเลย
ครับ
โอ้ด่านนี้ก็ไม่ธรรมดานะตายมาตามเส้น
นี่ไงรูดเลยเห็นมันนะ
อืม
ก็หมันนี่ก็เข็งก็หมันกันนี่ว่ะ
อ่านมันอยู่ที่คนไปเก็บเมื่อเช้านี่
โอ้ ไหนเอ้ยโดนไหน
เนาะ
<laughs>
พลังผมไปใส่อย่างเดียวเนาะขาเก็บก็ให้พี่เอก
เออหมันเนาะ
อ่า
แบ่งหน้าที่กันแบบนี้ได้กินชัวร์
อืม เพราะว่าคนเก็บหมานเนาะ
จากการพิสูจน์
มาแรกเดี๋ยวเราลองเย็นวันนึงก่อน
มันเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดเนาะ
อ่าให้มันเราจะไม่สรุปง่ายๆเราทดลอง
แล้วจะไปใส่ที่ไหนเย็นนี้นะ
โน่นโน่นไปโน่นเด็กทิ้ง
อ๋อเออเนาะ
ทำไมก็โน่น หัวเถิกบนนน
เฮ้ยตรงโน้นเรายังไม่เคยใส่นะพี่บ่าวข้างล่างนะเนาะ
นะตรงไหน
อย่างไรเนาะ
น่าจะไม่ใช่หรอก
ที่ยังไม่ได้ปะ
เออลองลองมา
ห้วยถ้วยเป็นไง
ไปเลย
ไปไหม
ไปไหน
ห้วยถ้วยใหญ่เลย
ปิงไหล
ไม่มีเลยพี่อันอันเห็นลุงกระสาบแกงมหอยอยู่ แกงมอยู่ตั้งนาน
นั่นแหละนั่นแหละมัน มันมันไม่ค่อยมีปลามันโล่งอ่ะ
ผมว่าเราต้องลองเลยพี่บ่าว
เอาลอง
ลองดีไหมพรุ่งวันนี้เลย
ไป
ผมว่าอยากเล่นน้ำด้วยนะไม่ใช่
อืม
<laughs> น้ำมันน่าจะน่าเล่นกว่านะ
น่าจะน่าเล่นกว่า
มือผมลงพื้นได้ปลา อ่าตองนั้น
ผมว่านะเราใส่ตรงห้วยถ้วยแล้วก็เอา ยางไหมมีหรือไม่กะละมัง
เออหาล้อยางมาขี่
แต่ว่าห้วยถ้วยข้างๆริมข้างๆมันไม่ได้ลึกเลย มันตื้นๆเลย
อืม
เราใส่ข้างๆไม่ใช่เหรอ หรือว่าตัดกลางเลย
ดูก่อน
หาแกลลอนไปสักอันอะใส่แล้วมันน้ำลึกอันตรายมากเลยเหนื่อยนะว่ายกว่าจะโอ้ไหนมองเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาอีก
ไม่ถ้าถ้าถ้าจะจะใส่ตรงนั้นเราไม่ต้องลงลึกเราเอาริมก็พอ อย่าไปตัดตรงกลาง
ไม่ถ้าตรงนั้นอ่ะถ้านี้ถ้าใส่นี่ เราพูดถึงตรงนั้นอ่ะ
ใส่นี่นะ
เออ
แล้วก็ไปตรงนั้นดิ
เออเดี๋ยวไปนะอาบน้ำนะ
อ่า
ถ้าถ้าปลาใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้ชัวร์
ใส่
แต่นี้
เราเอาสบู่เอาอะไรไปอาบน้ำเลย
แต่นี้ไม่ต้องห่วงนี่ไอ้นี่ไอ้
ปลาไซเล็กป่ะ
เออเหล็กเยอะ
โอ้มันขี้เกียจปลดจริงๆเนาะ
เออนั่นจะหามัน ไม่ใช่ จะพูดได้ว่าเราเดี๋ยวหาเราไปเลย
ได้เยอะ ได้เยอะ
เออ ตอนนี้ปากกามันครองครองโลกตรงนี้
ปากกานี่มันไม่อร่อยบ่รู้จังได
มันแข็ง
ไหนอะไรมันเนื้อปลาเค็งนี่แหละ
มันบ่แซ่บ
<coughs> มีกลางกลางเยอะ
อืม ถ้าขี้มันเหมือนปลานิลก็ว่าไปอย่างเนาะ
หมอยตบเลย
แต่ว่าขี้มันไม่อร่อยเนาะ โอ้ตายแล้ว ตอนใส่กับตอนเอาขึ้นมานี่โอเคเลยมันไม่โอเคตอนนี้นี่แหละ
อืม
มันลอยแขนแล้วนี่
ต้องพยายาม มีมันลูกแมวเอาไกลๆมาด้วย ติดตัด
ได้อยู่แล้วใส่เธอเดียวเศร้าเลย
ติดตุตัด เออ เย็นต้องลูกสู้หน่อยใจะเย็น
อืม
เออด่างแกได้สองสองปีสามปีหน่อย
แต่กาตู้หัวตู้หัวตู้แล้วลงบก
<coughs> นี่ ด่าง
ที่ไหน
เดี๋ยววะ
ไปเอาเลย ไปได้ไปเสียบเอาไปปิ้ง
ทอง <coughs>
อีกตำหุ่งเลยตา
โอ้ยเนาะ
ครับแล้ว
เอ้ยไอ้กี่ข้าวเนี่ย
เจอแล้วบ่เจียมเมียนมา
ตำแตงตำถั่ว
อ่าทัวเองเนาะเนาะ
อยู่ทางเอาเมียน
อืม
เดี๋ยวอ่ะกี่กี่บ้านป่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอาทัวมาตำ
แล้วเอาไปพวกการเรื่องเทศนะ
เยอะเยอะ เดี๋ยว เอฟ ซี พาเอ็กกี้กินตับถั่วนี่ ใส่ปิ้งปลา นะครับผม
ไอ้พวกมีวันตัวกาแฟให้สามีผมนี้
เจาะดอกเนี่ย
เดี๋ยวเออเจาะพุกเลย เนี่ยผมเดี๋ยวเราไปชมปลาทีนะ
ปากกาแปลกดีนะ เอฟ ซี
นี่คือยังออกไม่หมดนะ เอฟ ซี
เออ
นี่ดู ใส่ใหญ่เนาะ นี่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 
ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับผม
ในด่างยังเยอะแยะนะ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวเอา หน่อยอีกหน่อยนึงนะครับผม นี่ครับปัญหาของด่างเล็กอะเราไม่ใช่ใส่ด่างเล็ก เดี๋ยวพูดหาว่าโอ้ เขาพูดนี่ นี่เล็กมาเยอะออก เอฟ ซี นะ ออกยาก
สามเส้นเนี่ยมันคืออ่ะ
นี่ทำสิเออ
สองเส้นครึ่งเลยไหนสามเส้นพอดีป่าวะ
เออ เออน่าได้ทำเป็นได้อยู่
เนาะ
เออ
ลวงสามเส้นเนาะปะเนี่ยเนาะ
เออ
อันที่แบบพอดีเลยมั้งว่า
อืมอันนี้มันสี่เซนครึ่งนะพี่
เบี้ย
อันนี้มัน
ว้าว
เอ่อสองเซนครึ่ง
เชื่อมกันเลยเบี้ย
อันนี้มันสี่เซนครับพี่โอเคครับรอครับรอสวัสดีครับ